เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญย้อนบรรยากาศความสุข สนุกวันลอยกระทง กับเทศบาลเมืองลพบุรี ในงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงาม การแสดงพลุ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก การจัดนิทรรศการ การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การจำหน่ายสินค้าราคาถูก สนุกสนานครื้นเครงกับรำวงย้อนยุค และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายในบรรยากาศงานวัด ในวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
อยากเยิ้มหยดย้อย
โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผักตบชวา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการสอดแทรก ปลูกฝัง เสริมสร้างค่านิยมไทย และจิตสำนึกรักท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนแสดงออกถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดี มีความรักความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทยค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดโครงการการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีคณะครู นักเรียน ในสายชั้นประถมศึกษาเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดโครงการการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้น ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการใช้มาตรการมาตรฐานการศึกษาที่มุ่งเน้นการมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย สามารถยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย รวมทั้งการมีสุขภาวะทางร่างกาย และจิตใจ สังคมของผู้เรียนนั้น ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดโครงการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการสอดแทรกปลูกฝัง เสริมสร้างค่านิยมไทย และจิตสำนึกรักท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนแสดงออกถึงคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ค่านิยมที่ดี มีความรักความภูมิใจในท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนแสดงออกถึงคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ค่านิยมที่ดี มีความรักความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย และเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพ สำหรับโครงการการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผักตบชวา เป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียน เป็นผู้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ถือเป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง การส่งเสริมให้ครูผู้สอน จัดกิจกรรม เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ จึงเป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเหมาะสมกับวัย และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกห้องเรียน ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดโครงการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผักตบชวาขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการทำ และได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ประกอบกับปัญหาผักตบชวา ทวีความรุนแรงมากขึ้น ทุกวันปริมาณผักตบก็มีมากขึ้น จนมีการประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ในการแก้ไขปัญหาผักตบชวา ซึ่งผักตบชวาสามารถนำมาแปรรูปเป็นได้ในหลายผลิตภัณฑ์ โดยนักเรียนทุกคนได้ร่วมกันลงมือทำอย่างสนุกสนาน โดยมีคณะครูคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ซึ่งโครงการในครั้งนี้เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือทำปฏิบัติจริง ซึ่งสอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้สอดแทรกเข้าไปในการเรียนการสอนที่ควบคู่กับการเรียนในห้องเรียน ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ